โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MhuOuan TH นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนผู้ที่เพิ่งซื้อเกมมาสดๆร้อนๆนะครับ หรือผู้ที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับว่าเข้าเกมมาแล้วนะครับอ่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ เปลี่ยนชื่อตรงไหนเล่นออนไลน์ยังไง ตั้งค่าตรงไหนยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันที่อ่าการเปลี่ยนชื่อและการตั้งค่าตัวละครนะครับอ่าให้ทุกคนนะครับมองไปที่มุมขวาบนนะครับ เป็นรูปคนนะครับ ข้างๆก็เป็นรูปการออกเกมเนาะ อันนี้ไม่ต้องไปกด เรากดอันนี้ถ้าเราจะเล่น กดไปตรงนี้ แล้วก็กดที่ชื่อครับ อันนี้ผมเป็นอ่าชื่อในเกมสคริปต์นะครับ เราสามารถ new ชื่อใหม่ได้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเลยเอาเป็นชื่ออะไร เอาเป็นอ่าฮิฮิอ่าฮิฮิสามารถเปลี่ยนชื่อเป็นอ่าผมเป็นฮิฮินะครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าตาตัวละครเรามีอ่าอะไรเนี่ยจาราจิเอจาราเละอ่าโอ้พี่พี่ดำพี่มืดนะโอเคเออสเบตอ่านี่พี่มืดเหมือนกันอ่าอันนี้น่าจะเป็นอ่าอันนี้หน้าลายพรางนะครับ มีเบอร์นี่น่าเป็นคนผิวอ่าคนอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้ เดตันเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยครับว่าจะเราชอบหน้าไหนนะครับ แต่ผมชอบหน้าคุณนะโอเคมีเคอร์บี้นะครับ พอเราอ่าสมมุติผมเอาโอคอนเนอร์ด้านนี้ ผมสามารถใส่อ่าเหมือนเป็น accessory ที่บนหัวเราก็เป็นเนี่ยมีแว่นตาอ่า goggle มีอ่าแว่นดำน้ำมีผ้าโพกหัว มีผ้าปิดอ่าเออผ้าเป็นหน้าอย่างนี้เป็นแต่ผมแนะนำครับว่าอย่าเพิ่งเอาไปครับเราไปแต่งในตัวเกมดีกว่า เพราะว่าบางอันมันจะติด ดี แอล ซี ด้วยสำหรับคนที่มี ดี แอล ซี นะครับ แล้วก็เป็นอ่า speaker นี่คือเสียงพูดของตัวละครเรา
Say again, over.
Say again over.
Say again, over.
อ่า
دوباره بگو.
Say again, over.
อ่าเราเราก็เลือกเลยว่าเราชอบเสียงไหน
دوباره بگو.
Say again, over.
Say again, over.
อ่า
دوباره بگو.
Say again, over.
Say again over.
Say again, over.
Pitch นี่คือ
دوباره بگو.
ความ
Say again, over.
ต่ำสูงของเสียงนะ
Say again,
พอสุด
over.
دوباره بگو.
Say again over. Say again.
Say again,
เอาเสียงสูงอ่ะ
دوباره بگو.
Say again, over.
Say again.
Say again, over.
ผมแนะนำ
دوباره بگو.
แล้วแต่ชอบนะ ผมชอบกลางอ่ะผม
again, over. Say again,
ผมเอาประมาณนี้นะ
over.
ชื่อฮิฮิ
دوباره بگو.
หน้าเป็นโอคอนเนอร์ไม่ใส่แว่นตาในวิเสียงศูนย์สาม
دوباره بگو.
อ่าความสูงต่ำอยู่ปานกลางแล้วก็กด apply ครับ เราก็ได้ตัวละครเรามานะครับ ชื่อฮิฮินะครับไอ้ตรง unit นี่คือเราสามารถ edit แล้วก็ไปที่ custom นะครับ มันจะมี player ไอ ดี มา เราสามารถ copy แล้วก็ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับเขาต้องการอ่า ยู ไอ ดี ของตัวละครเรานะครับ ให้เราก๊อปอันนี้นะครับ แล้วก็ไปให้เขาประมาณนั้นครับ โอเค กด apply โอเค แต่ผมจะไม่เล่นตัวนี้ผมเล่นเอสเกตตัวผมนะ โอเค โอเค ต่อไปนะครับเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าอ่าเราสามารถตั้งข้างนอกได้หรือว่าตั้งในเกมได้เลย แต่ผมจะแนะนำตั้งข้างนอกก่อน เผื่อว่าถ้าคุณเข้าไปแล้วมันจะกระตุกมันจะ lag นะครับ โอเคไปที่ option ครับวิดีโอแล้วก็มาที่นี่เลยครับ อันแรกเลยตรง custom นี่ผมแนะนำครับ ถ้าใครคอมไม่แรงนะครับ ไม่ standard ก็ low ถ้าคอมพอแรงหน่อย พอเล่นเกมได้เอา standard นะครับ standard เสร็จไปที่ เอ พี เอ เอ พี พี นะครับ เอาตรง bloom ไอไอเนี่ยไอสี่ช่องเนี้ยปรับให้หมดปรับลงให้หมดเลยครับ มันจะเป็นอ่ามันจะได้อ่าสำหรับคนที่หันจอเมาส์ไว้เนี่ยจะได้ไม่ลายตาเนาะโอเคต่อไปที่ display VSync ปิดไปเลยครับ ประมาณนี้แล้วก็กดโอเค แต่สำหรับคอมผมนะ ผมเล่นอ่า high ได้ high ได้แล้วก็ปรับนี้หายไปโอเคโอเค โอเค นี่คือการตั้งค่าสำหรับคนที่กลัวว่าเข้าเกมไปแล้วจะ lag นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหาการเล่นออนไลน์หรือการเข้าหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับ ก็จะไปที่นี่ครับ multiplayer แล้วก็อันที่สองครับ server browser อ่าเขาถามว่าเราต้องการไป Boot Camp ไหม No ฉันจะเล่นเลย โอเค ตอนแรกของผู้เล่นใหม่นะครับจะขึ้นหน้า Quick Play ใช่ไหมให้มากดมาที่เซิร์ฟเวอร์ครับ จากนั้นอินเทอร์เน็ตนี่อินเทอร์เน็ตเห็นไหมอินเทอร์เน็ต แล้วก็รอมันโหลดเซิร์ฟครับ วิธีการดูว่าอันไหนเป็นเซิร์ฟที่เป็นอาจจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟของเอเชียเราก็เนี่ยกดดูที่ ping ครับ กดให้ลูกศรมันชี้ขึ้นนะครับ ตอนแรกน่าชี้ลงอยู่มั้ง กดให้มันชี้ขึ้น มันก็จะไล่เรียงจาก ping น้อยๆลงมาครับ เห็นไหมโอเค แล้วก็เซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟที่ชื่อว่า อ่า นี่ครับ Thailand Extra Team Gaming ซี ที ไอ No Mod ครับ เราต้องเข้าเซิร์ฟ No Mod นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ เพราะว่าถ้าไปที่เซิร์ฟที่มันไม่ไม่ได้เขียนว่า No Mod เนี่ย คุณอาจจะต้องโหลด mod แล้วก็เล่นกับเขาครับ อาจจะใช้เวลานาน แนะนำเป็นเซิร์ฟ No Mod ครับ โอเค เซิร์ฟเลยครับ Extra Team Gaming ซี ที ไอ No Mod ครับ โอเค เข้าไปกันเลย ตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ สอง คน โอเค รอโหลด โอเคครับ พอเราเข้ามาหน้าอ่าเข้ามาเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วเราจะขึ้นหน้านี้นะครับ เป็นหน้าเลือกสล็อตนะครับ โอเค อ่าเลือกสล็อตในการเข้าไปเล่นเป็น อ่า เป็น lead อ่า squad leader เป็น medic engineer แล้วก็มี rifleman แล้วก็มี med evac pilot พวกแนะนำของผู้เล่นใหม่เลยครับ แนะนำไปที่ถ้าเราอยากยิงอย่างเดียวไม่สนใจเลยแล้วก็นี่อ่า leader leader หรือไม่ก็ rifleman ได้เลยครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะไม่มีอะไรพิเศษเลยก็แค่เป็นพลพลปืนธรรมดาครับ ถ้าอยากรักษาคนหรือว่ารักษาแบบแรงๆแบบรักษาเดียวหายเจ็บเงี้ยก็เป็น medic ได้ครับ medic คือถ้าเรารักษาเราจะหายเจ็บได้เลยครับ ต่อไปถ้าอยากเป็นพวกช่างพวกซ่อมรถก็เป็น engineer ครับ โอเคผมเป็น squad leader ไป โอเคครับ โหลดเสร็จปุ๊บ โอเค เสียงเพลงเริ่มขึ้นแล้ว เสียงเพลงเริ่มขึ้นแล้ว โอเค พอโหลดเสร็จมันจะขึ้น อ่า เป็นเหมือน intro ของตัวเกมมาให้นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์นี้ โอเค โอเค พอเราขึ้นหน้านี้ปุ๊บ ให้เรากด join the fight ครับ ปรับ มันจะขึ้นหน้า อ่า เป็น deployment นะครับ อันนี้คือ load out ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องเลือกครับ ต่อไปก็คือเป็นจุดเกิดเราจะจะเกิดจุดไหนนะครับ มีบนเรือ มี FOB Alpha FOB Bravo โอเค เราไป FOB Alpha ดีกว่า โอเค พอเรามาเกิดแล้วเราสามารถกด enter ปุ่มตรง numpad นะครับ เพื่อปรับเป็น third person โอเค enter ปุ่ม numpad นะ โอเค ต่อไปวิธีการใช้ loadout นะครับ ให้เราเลือกลูกกลิ้งเมาส์นะครับ เห็นไหมเลือกลูกกลิ้งเมาส์แล้วหาคำว่า Arsenal โอเค space bar หนึ่งที่ ให้มันโหลด โอเค พอเราขึ้นหน้านี้ปุ๊บ เราสามารถจัดแต่งตัวละครได้เลย โอเค ผมจัดแต่งคร่าวๆ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมแต่งตัวเสร็จแล้วเนาะ โอเค ผมก็แต่งประมาณนี้ อ่า พวกปืนไรเฟิลนะครับ เราสามารถแต่ง scope ได้ตรงทางขวามือนะ ทางขวามือนี่มี scope มี อ่า เลเซอร์หรือไฟฉาย มีที่เก็บเสียง แล้วก็มีขาซ้าย ต่อไปเป็นอ่า launcher พวกอาวุธต่อต้าน ยันยันเกราะอ่าใช่ มีปืนพกยูนิฟอร์ม ต่อไปเป็น vest นะครับอ่าเป็นพวกชุดเกราะ ชุดเกราะนี่เราสามารถยัดกระสุนไปได้ พวกกระสุนนะครับ ถ้าใครหากระสุนไม่เจอแล้วก็มาที่ตรง vest หรือไม่ก็ตรงกระเป๋าได้เหมือนกัน หรือไม่ก็ตรงชุดได้เหมือนกันนะ ถ้าถ้าบางชุดมีสล็อตใส่ได้นะ มาตรง vest นะครับ แล้วก็นี่เราเลือกกระสุนเลยที่เราชอบ อันไหนก็ได้ แล้วกดรูปบวกครับ เพื่อเป็นการ add กระสุนใส่เกราะเราในการใช้ ต่อไป magazine นี่คือเป็นกระสุนทุกชนิดครับ เผื่อใครจะแปะกระสุนให้เพื่อนเนาะ ต่อไปเป็น grenade นี่คือระเบิดครับ เราสามารถเลือกใช้ได้เป็นอะไรต่างๆนานา ต่อไปเป็น explosive นี่คือพวกเป็นอาพวกเป็นกับระเบิดระเบิดชาร์จอะไรอย่างงี้ครับ ซี โฟร์ ประมาณนั้น ต่อไปเป็นของต่างๆก็คือเป็น first aid kit เอาไปเลยสัก สิบ อัน med med kit นี่ใช้เฉพาะ medic นะครับ med kit mine detector ก็ใช้เฉพาะเอ่อ engineer แล้วก็ toolkit ก็ของ engineer เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับในการแต่ง loadout พอเราแต่งเสร็จนะครับให้กดตรงคำว่า save พิมพ์ชื่อได้เลย ของผมเซฟไว้แล้วนี่ main save เห็นไหมพอเราตายหรือว่าเราเกิดใหม่นะครับให้เรากดตรงโหลด แล้วก็เอาที่เราเซฟไว้ปุ๊บอ่าโอเค ประมาณนี้พอเราเสร็จทุกอย่างแล้วกด E S C โอเคออกมาก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆในการสอนผู้เล่นใหม่ในการเปลี่ยนชื่อตั้งค่า แล้วก็ในการเข้าเซิร์ฟเวอร์จัด loadout ก็ประมาณนี้นะครับ ผู้เล่นใหม่ ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าสู่สงครามแล้ว ก็ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือสงสัยอะไรไว้สามารถถามได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ช่อง MhuOuan TH ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ